สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเช้านี้ทุกคนนะฮะ วันนี้ม้วนงานมาเป็นวันที่ 3 ยังไม่ได้เข้าบ้านนะฮะ ก็วันนี้ก็อาศัยขออนุญาตนอนปั๊มน้ำมัน ปตท. นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงคาน ถือว่าเป็นหมอกแรกไหมเนี่ย ประกาศเลยนะฮะ เชียงคานตอนนี้เริ่มเย็นละ อากาศดีแล้วก็หมอกหนานะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะ ในการท่องเที่ยว อำลาฝน <laughs> ไปซะฝน <laughs> เรามันฝนตกทีไรแล้วรถเลอะทุกทีนะ ก็ตอนนี้อากาศเย็นหมอกลงนะครับ เช้านี้เวลาประมาณตี 5 40 นาที ประมาณสักจะ 6 โมงแล้วครับ เออว่ะ มันต้องงี้สิ ก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ เช้านี้ใครที่กำลังที่จะม้วนหัวงานวิ่งงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัย อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้เรางานแต่ละบ้านเนี่ย สัปดาห์วิทยาศาสตร์ แล้วก็แต่ละที่เนี่ย อำเห็นวิ่งงานกันเยอะเลยนะ ให้ระมัดระวังกันด้วย นอนให้เต็มอิ่ม พักผ่อนให้เพียงพอ วันนี้เราไม่ได้เดินทางไกล วันนี้อำก็อยู่ใกล้ๆ แหละครับนะฮะ วิ่งงานแค่ระยะทางไม่เกิน 50 กิโลนะฮะ ใกล้ๆ วิ่งใกล้ๆ พอนะครับ ไม่ได้หักโหมนะ พักผ่อนเต็มที่ละ ตอนแรกว่าจะนอนบ้านแหละ แต่ก็นั่งคิดไปคิดมาว่า เอ้ย ถ้านอนบ้านเดี๋ยวก็โอ้เอ้นั่นนี่ตื่นยาก มานอนปั๊มดีกว่า มีเพื่อนหลายคนนอนปั๊มนะ <laughs> เพื่อนร่วมอาชีพ อาชีพอะไร ก็มีทั้งพี่ๆ รถ 6 ล้อ พี่ๆ รถ 12 ล้อนี่ พี่ๆ รถบรรทุก รถพ่วง รถเล็ก รถเก๋ง แล้วก็มีรถห้องเย็นจอดนอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าเช้านี้เขาก็น่าจะรีบตีไปแล้วแหละนะ ที่เชียงคานเนี่ยมีปั๊มอยู่สองปั๊มหลักๆ ก็จะมีปั๊ม ปตท. นะ ที่พอจอดรถใหญ่ได้ที่เพื่อนๆ เห็นนะ ใครไปใครมาก็จะเห็น แล้วก็ปั๊มคาลเท็กซ์ แต่ปั๊มคาลเท็กซ์ขึ้นไม่ได้ รถอะ รถบัสขึ้นไม่ได้ แล้วก็มีปั๊มบางจาก ปั๊มบางจากก็เล็กนะ ปั๊มบางจากอยู่ขาออกเชียงคานไปทางแก่งคุดคู้อยู่ขวามือ เออ นั่นแหละ ก็ยังสดใสอยู่นะ ยังอิ่มแล้วก็ยังได้อยู่ หมายถึง <laughs> ยังขยันอยู่ <laughs> เออ เอา ก็ปลายเดือนนี้ กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ก็น่าจะเป็นช่วงที่เชียงคานน่าจะมีรถบัสเข้ามาเที่ยวแล้วแหละ ฝากทักทายเพื่อนๆทุกคนนะ ใครที่กำลังมีโปรแกรมมาเชียงคานก็มาได้แล้วนะครับ ดูดิ น่าเที่ยว อากาศดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ ไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็ไปลุยงานต่อ วันนี้รับลูกค้า 7 โมง เจอกันครับ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ เชียงคานยินดีต้อนรับเลย